ถอยถอย ไปบ่
อืม
จะเรียนอะไรสักนิด ถอย ครับตอนนี้ก็แต่งชุดเสร็จแล้วนะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับพี่ๆแม่ๆครับผม นะครับผมเราสวยๆนะครับเราสวยๆนะครับเหมือนกันถอยถอย เอาเร็ว หมดบาเลย วันนี้สุดยอดเลยว่ะ น้ำครับนะครับผมวันนี้ก็ ไอแห่นะครับผมทั้งสายฝนนะครับผมมีสายฝนด้วยนะครับผม ดูนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับคนเยอะมากเลยนะครับ
วันนี้นะครับหลายขบวนกันนะครับผมนะครับหลายเครื่องเสียงนะครับวันนี้
นี่นะครับผม วันนี้ก็มีช้างพายนะครับผมก็หลายเชือกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมตอนนี้กำลังเดินไปรวมกันที่วัดนะครับ เดินไปรวมกันที่วัดนะครับผม นะครับข้างหน้าก็เดินมีพลายโบอิ้งนะครับผมแล้วก็ซีดอบิกกี้นะครับ แล้วก็พังสมหวังนะครับผมแล้วก็สมหวังนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูช้างข้างหน้ากันนะครับ ลายปักลิงอ๋อมัดเลย
ได้ มันไม่ได้แย่งเหรอ ไม่แย่งสิกระเป๋า เออเดี๋ยวก่อนถ่ายวิดีโอพ่อก่อน พี่อ๊อฟอยู่ไหน
<laughs>
น้ำพาให้เฮาลงหากสาวเท่าคันบ่ได้เจ้า คงบ่แตกตาย ช่วงนี้เปลี่ยนแนวเป็นจังหวะกันบ้างนะครับสำหรับวัยรุ่นเยาวชนนะฮะ
กอดคอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่น้องเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
ชนแก้ว
กอดคอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวัน